มันก็จะจัด ซุ้มอาหารพอละทำสวยมากเลย หอยจ๊อบ
ไม่แต่ถ้าล้างแต่บอกที่เอาดินสอมาเขียนต่อ โคตรสูงอ่ะ
ทุกคนคะบันไดเลื่อนสูงมากเลย Downstairs they have food ข้างล่างนะคะ จัด โชว์อาหารเนาะ ซุ้มอาหาร เดี๋ยวเราจะลงไปชมทีหลังเนาะ แต่ตอนนี้ขึ้นมากินข้าวข้างบนก่อน อันนี้ก็ชั้น 4ค่ะ เรามาถึงแล้วชั้น 5ฮอลลีวูด I think they're making new much better. I mean more interesting. Yes. อืม อาหารญี่ปุ่น ร้านไอศครีมไหม
อยากกินอ่ะ อยากกินราเมง
เนี่ยเมนูเขาน่าอร่อยนะถ่ายเลยนะ
ลูกค้าชมเมนูก่อนได้นะคะ
สวยๆเราจะ buy คูปองก่อน ทุกคนคะ เราจะมากินที่ food court เนาะเดี๋ยวซื้อคูปองก่อน
Yeah. I don't know how much is on there as well, but I think it's like a good 70 baht.
You could definitely get me a drink.